มันเป็นสถานการณ์ที่เห็นได้บ่อยยิ่งขึ้นซึ่งก็คือเด็กศีรษะแบนนั่นเอง
เด็กหลายๆคนเริ่มมีศีรษะแบนจากการนอนหงายค่ะ ด้านหนึ่งของศีรษะของวินเซนต์อนาตูซี่แบนค่ะ ดังนั้นเด็กทารกสี่เดือนจึงสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง มันมีการเพิ่มขึ้นเยอะในเด็กที่เป็นโรคศีรษะแบน ตั้งแต่หมอแนะนำให้เด็กทารกนอนหงายเพื่อลดอาการไหลตาย
อย่างที่ได้เห็นครับศีรษะแบนเป็นอะไรที่น่ากังวลมากในทุกวันนี้มีคุณแม่ท่านหนึ่งมาอยู่กับเราด้วยในวันนี้พร้อมคำถามในประเด็นนี้เจนนิเฟอร์อยู่กับเราที่นี่พร้อมกับคาร์สันวัยแปดเดือนขอต้อนรับทั้งคู่เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือการโชว์ของแบนๆ
ใช่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่แบนๆ
และ และคำถามของคุณเกี่ยวกับเรื่องศีรษะแบนคือ
อ้างอิงจากหนังสือคู่มือสุขภาพป้องกันโรคไหลตายนะคะ ฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันจะทำทุกอย่างได้เพื่อป้องกันเขาจากการมีศีรษะแบนนะคะ
เจนนิเฟอร์คุณต้องอุ้มคาสันขึ้นมาแล้วล่ะผมจะโชว์ให้คุณดูว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
เธอคิดว่าไงดีล่ะคาสันฮะ มันเป็นผ้าห่มที่เยี่ยมใช่ไหม
เฮ้คาสันวันนี้เออเรากำลังพูดถึงเตียงนอนเด็กแบบปลอดภัยนะครับและมันยังคงสำคัญมากจนทุกวันนี้ใช่แล้วให้เด็กนอนหงายนะครับนั่นเป็นสิ่งแรกที่เรากำลังจะทำงั้นปล่อยให้คาสันนอนในเปลเถอะนะครับแต่เราต้องการลองสลับนิดหน่อย เรากำลังจะนอนใช่ไหมเรากำลังจะนอนแล้วงีบหลับสักหน่อยไหมคราวนี้เราอยากให้เด็กนอนหงายแต่อยากให้มันซับซ้อนนิดหน่อยลองสลับกันแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งของศีรษะนะครับเราไม่ต้องการให้พวกเขานอนอยู่ด้านเดียวหรือว่านอนหงายศีรษะดังนั้นบางทีเราอาจจะให้พวกเขากอดอะไรไว้รู้ไหมอาจจะเป็นของเล่นหรือว่าอะไรที่สามารถดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้หรือหันหน้าไปหาประตูหรือว่าอย่างอื่นนะครับ
อู้ อ๋อ
เอ่อถ้าเป็นแบบนั้นศีรษะก็จะหมุนไปทางเดียวตลอดทั้งคืนเลยนะครับและอีกคืนนึงก็ไปอีกทางนึงและแค่ไปหน้าหรือกลับหลังได้ไหม
อ๋อ
อ่าเราก็อยากให้นอนคว่ำเยอะๆนะครับ
เยี่ยมมากคาสัน
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะมาทำเอ่อท่านอนคว่ำกันใจเย็นๆนะขาสันเอาละ อืมพอเราทำท่านอนคว่ำแล้วศีรษะก็จะไม่ได้พักอยู่กับหลังของเปลตลอดเวลานะครับและคุณก็ต้องจำกัดด้วยนะครับ
งั้นก็นอนคว่ำเวลาที่พวกเขาไม่หลับ
อ่าตอนที่พวกเขาตื่นนั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากทราวิสและก็จำกัดเวลาที่พวกเขาอยู่ในที่นั่งในรถหรือว่าการอยู่ในชิงช้าซึ่งจะทำให้ศีรษะของพวกเขาเอียง
ใช่
อ๋อค่ะ
ไปด้านหลังนะครับ
นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อป้องกันหัวแบนนะครับแต่พูดได้เลยไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณลองทำมันก็ยังมีการเพิ่มขึ้นของ
ถูกต้องเลย
อือฮึ
ศีรษะแบนถึงเก้าเท่าและคุณก็จะพัฒนาเป็นหัวแบน
อือฮึแล้วผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาเยอะด้วยนะครับคราวนี้มาถึงสองสิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำสิ่งแรกคือคุณต้องพาลูกไปตรวจกับหมอเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คุณก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าหากว่ามันไม่เป็นที่สังเกตเห็นนะครับและศีรษะก็จะเข้ารูปเข้ารอยเมื่ออายุ สามถึงห้า ขวบนะครับ
อ๋อค่ะ
มันเป็นเวลาที่นานมากบางครั้งพ่อแม่ไม่ต้องการรอนานขนาดนั้นและคุณต้องควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและคุณสามารถใช้หมวกกันน็อกสำหรับรักษารูปร่างศีรษะได้นะครับอย่างที่อยู่ตรงนี้ไงครับแล้วผมจะให้คุณครอบครองมันคุณจะเห็นว่ามันน้ำหนักเบาด้านในมันนุ่มมากเลยผมจะโชว์ให้คุณดูนะครับคุณจะได้เห็นท่าบิโรตอนเด็กถูกวัดนะครับโดยพื้นฐานเราจะได้ภาพสามมิติของกะโหลกศีรษะและหมวกกันน็อกนี้ถูกสร้างมาเป็นพิเศษสำหรับศีรษะของเด็กทารกนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
แล้วมันทำงานยังไงเหรอครับ คือมันสร้างแรงกดเล็กน้อยตรงด้านหน้าและก็ด้านข้างของกะโหลกศีรษะ แล้วมันก็จะเปิดทิ้งไว้ด้านหลังนะครับ
โอเคค่ะ
โดยพื้นฐานแล้วให้พื้นที่เพียงเล็กน้อยในการให้หัวกะโหลกขยายก็พอแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
และพวกเขาถูกออกแบบมาให้สวมขนาด ยี่สิบสี่ต่อเจ็ด ยกเว้นเวลาที่พวกเขาอาบน้ำ
อ๋อว้าว
แต่ว่ามันใช้งานได้เร็วมาก
ค่ะ
ผมจะแก้ไขศีรษะแบนภายใน สิบสองเดือน
อ๋อ มันเหมือนเหล็กดัดฟันใช่ไหมคะใช้แต่ใช้กับศีรษะ
ใช่ครับและผู้ปกครองหลายท่านก็ชอบตกแต่งมันนะครับ
และบางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เป็นเพราะว่าผู้ชมหลายคนที่นั่งอยู่ที่บ้านคิดว่าฉันมีลูกแล้วก็มีโรคไหลตายสู้กับศีรษะแบนโรคไหลตายฆ่าได้
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ผลสุดท้ายก็คือตาย
ใช่ ใช่เลย
หัวแบนเราจัดการกับประเด็นที่แย่ก่อนใช่ไหมครับหมอเซียส
ถูกต้องเลยใช่นั่นแหละลักษณะพิเศษของศีรษะแบนที่เรากำลังพูดถึงก็คือลักษณะศีรษะเบี้ยวนะครับ
อ่า
เหตุผลเดียวสำหรับศีรษะแบนก็คือตำแหน่งของศีรษะในเปลนี่เป็นเรื่องที่แย่มันไม่ใช่ประเด็นทางการแพทย์ แต่มันสำคัญตรงที่ต้องให้หมอเช็คดูให้แน่ใจว่าส่วนที่เหลือของกระดูกเติบโตอย่างปกติ เพราะว่ามันมีเหตุผลอื่นสำหรับส่วนที่แบนของศีรษะ บางสิ่งที่เรียกว่ากะโหลกเชื่อมติดก่อนกำหนดซึ่งมันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงยิ่งกว่านะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ
หัวของเขาดีมากนะครับความจริงแล้วหัวของเขาไม่ได้แบนเลยแม้แต่น้อย
โอเคค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าผมควรให้เอ่อ
โอเคค่ะฉันจะลองทำตามที่บอกนะคะคือว่าฉันกังวลมากเวลาที่ฉันวางตัวเขา
ครับ ผมไม่เห็นหมวกกันน็อกในอนาคตของเด็กคนนี้เลยนะครับ
ผมบอกได้เลยในตอนนี้ไม่มีใครเอาคาสันอยู่แน่เขาเป็นนักสำรวจเลยล่ะครับขอให้คุณทั้งคู่โชคดีนะครับขอให้คุณทั้งคู่โชคดีขอบคุณที่มาร่วมรายการครับ
เขาเขาอยู่ เขา เขาอยู่ไม่นิ่งเลยค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ช่วงหน้าพบกับวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดและประหยัดที่สุดในการหนีบผมให้เรียบและทำให้กล้ามหน้าท้องแบนราบรวมทั้งวิธีการที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงอีกสักครู่ครับ
ดูที่คนพวกนั้นสิเจ้าหนู
ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับความลับที่ทำให้หน้าท้องแบนราบในห้าวันนะครับก่อนอื่นเลย
ฉันตื่นเต้นมากๆค่ะตื่นเต้น
ผมทำอะไร
เอาละ
จริงๆเลยนะ
ให้คุณค้างคาใจหรือ
เอาละ
ผมว่ามี
เนี่ย
เปล่าเนี่ยผมจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูด
คนสงสัยอยู่เยอะเลยนะ
วู้
สวัสดีค่ะหมอ ฉันยืนอยู่ที่หน้าตึกมหัศจรรย์อย่างแฟลตไทรอนในมหานครนิวยอร์ก และชั่วครู่ตึกดังกล่าวก็จะถูกทำให้แบนราบ น่าโชคร้ายที่ผมของฉันไม่แบนฟีบ เพราะจะมีวิธีไหนที่ให้ฉันหนีบผมโดยปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายบ้างคะ
วู้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ดีมาก ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ฉันคิดว่าผู้หญิงหลายคนอยากจะรู้คำตอบนะคะ จริงไหมคะคุณผู้หญิง ฉันรู้ คุณอยากรู้ เอาละค่ะ เรามาหาคำตอบกันค่ะ คิมโวสไตลิสต์ของดาราดังมีเทคนิคบางอย่างมาบอกเราไปกันค่ะ
การหนีบผมไม่ได้ทำลายเส้นผมคุณเลยแม้แต่น้อยนะ ฉันจะโชว์ให้คุณเห็นถึงเทคนิคที่ช่วยให้คุณห่างไกลจากความเสียหายทั้งหมดเลย คุณต้องปกป้องเส้นผมของคุณอยู่ห่างสเปรย์ สิบสอง นิ้วเพื่อป้องกันความร้อน หรือฉีดสเปรย์บนผมแห้งและมันจะกลายเป็นกำบังระหว่างผมกับที่หนีบ ใช้ที่หนีบแบบเซรามิก เพราะแผ่นเซรามิกจะสร้างอิออนประจุลบกับเส้นผมนะฮะ ปิดผิวเคลือบคิวเทนแล้วทำให้ผมแบน หลีความร้อนยิ่งร้อนยิ่งไม่ดี เวลาที่มันมาจากที่หนีบผมเซรามิก คุณทำไก่งวงที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศา ฉะนั้นลองจินตนาการถึงสิ่งที่จะเกิดกับผมของคุณ คุณไม่ต้องลองทำผมสองครั้ง ฉะนั้นให้ใช้แค่หนึ่ง แล้วทำให้ผมแบนนะฮะ และตีผมให้ดูดีสวยงามแบบนี้ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดผมนิดหน่อยเพื่อเก็บทรงนะฮะ นี่ไง แบบนี้ฉีดสเปรย์แบบนี้ จำไว้นะฮะ เครื่องหนีบผมไม่ได้มีไว้ให้ใช้ทุกวัน ดังนั้นให้ใช้เฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้นแค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ฮะ
อืม นั่นเป็นเทคนิคที่ดีค่ะ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำผมคุณนานเกินไปเหมือนกับการทำไก่งวง ไม่จำเป็นเลย
ใช่
หมายถึงมันน่าอัศจรรย์ค่ะ ฉันอยากจะใช้เครื่องหนีบผมเซรามิกแบบนี้ค่ะ แล้วรู้ไหมคะ มันเรียกว่าอะไรคะ ฉันชอบชื่อของมันจังเลยค่ะ เขาคงอยากรู้นะ ว่าไหมอยากรู้ใช่ไหม
เครื่องหนีบผมเซรามิก
ไม่ มันคือหญิงสาวทรงเสน่ห์
โอ้นั่นมันดีกว่าชื่อของผม
เออ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อีกนะ อ่าหญิงสาวทรง
เออ
ใช่ใช่ใช่รู้ไหมคะ
เสน่ห์
เป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณค่ะ
ชื่อเก๋ทีเดียว
ใช่
ใช่
แล้วมันก็เออ
คุณรู้ไหมหมอลิซ่าเราต้องเพิ่มอุปกรณ์ประกอบฉากให้คุณ
ค่ะค่ะ
คุณมีผมที่สวยงาม คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเรากำลังพูดถึงอะไร
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมาก
งั้นมันคือหญิงสาวทรงเสน่ห์ใช่ไหม
มันคือหญิงสาวทรงเสน่ห์ค่ะ
หวัดดีดรูคุณดูดีนะคืนนี้ไม่เหรอฮะ
อืมเออ เออ เออเออ
ว่าไงคุณรู้สึกมีเสน่ห์ไหมคุณด
มันใช้ได้ไหม
มันจะได้มากกว่า
รู ผมอยาก
มันอาจ
นั้น
ยั่วยวนคุณนะ
จะไม่ได้ผลกับดรูนะครับ แต่มันอาจจะได้ผลกับคุณผู้ชม
ไม่
เรากำลังจะมอบโอกาสให้คุณได้ลองเทคนิคของคิมโวด้วยตัวคุณเอง เราจะส่งทุกคนกลับบ้านไปพร้อมกับที่หนีบผมซอลตราครับ
เยี่ยมเลยชอบห้า
ชอบชอบ
และในช่วงหน้าครับ คุณกำลังรอคอยหน้าท้องแบนราบโดยไม่ต้องผ่าตัดให้แพงหรือออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งใช่ไหม เทคนิคของผมในการทำให้มีหน้าท้องแบนราบใน ห้า วันรออยู่ในช่วงหน้าครับ เรากำลังพูดถึงวิธีการทำให้หน้าท้องแบนราบ คราวนี้ถึงช่วงที่ทุกคนกำลังรอคอยแหละครับ ความลับในการทำให้หน้าท้องแบนราบใน ห้า วัน ข้อแรกเลย
โอ้ ฉันรู้สึกตื่นเต้น
ผมทำให้คุณค้าง
ถูกต้อง
มากๆเลยนะเนี่ย
คาใจอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยก่อนอื่นผมจะเป็นสาวทรงเสน่ห์
ผมคิดว่ามีคนสงสัยหลายอย่าง อ่า
ดื่มให้น้อย
ใช่
แต่ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน มันจะช่วยให้คุณเอาน้ำหนักของน้ำที่เกินออกไปได้นะครับ และมันก็เหมือนกับเราพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเริ่มรายการแล้ว โดยเฉพาะตอนที่ผู้หญิงมีประจำเดือนนะครับ
ค่ะ ใช
ซึ่งพวก่เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวพอง ฉะนั้นการมีน้ำอยู่ตลอดจะช่วยให้คุณกำจัดมันออกไปได้ อีกทั้งตอนที่คุณมีน้ำอยู่คุณก็จะอยู่ห่างจากการกินมากเกินไป ผมบอกอยู่เสมอคือดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนอาหารทุกมื้อคุณอาจกินแคลอรี่น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นให้เริ่มและตั้งใจกับการกิน ลองกินสามมื้อต่อวันเพื่อกินโปรตีนที่ไม่มีมันและนี่คือข่าวดีคุณสามารถรวมมันเข้ากับผักต่างๆที่คุณต้องการได้ครับโปรตีนจะช่วยให้คุณรู้สึกพอใจและคุณจะอยู่ห่างไกลจากคำว่ามากเกินไปเองครับ
อือฮึ
แล้วสุดท้ายคืออย่ากินในชั่วโมงสุดท้ายก่อนเวลานอน เพราะว่าไม่เช่นนั้นตอนที่คุณนอนหลับ คุณจะหลับ แล้วก็พยายามย่อยอาหารทั้งหมด หน้าท้องของคุณก็พองในตอนเช้า อีกทั้งคุณก็เป็นไปได้น้อยที่จะมีอาการน้ำไหลย้อนกลับในตอนกลางคืนดังนั้นการที่คุณตื่นนอนแบบนั้นคุณจะรู้สึกดีขึ้นตอนที่คุณเริ่มวันใหม่ผมสัญญาว่าถ้าคุณกำลังรู้สึกดีขึ้นคุณกำลังลดไปหลายนิ้วเพียงไม่กี่วันแต่คุณจะต้องทำแบบวิธีการที่แข็งแรงและสามารถหาเทคนิคเพิ่มเติมจากหนังสือของผมคำแนะนำให้หน้าท้องไร้ไขมันและทั้งหมดก็เกี่ยวกับหน้าท้องแบนราบแต่ก็สุขภาพ ดีด้วยนะครับ
อือฮึ
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่
คุณอาจจะดูดีขึ้นนะ
และ
ใช่ค่ะ
นั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ทำเสียงกรุ่มกร่วมร้อยครั้งตอนที่คุณอยู่ที่นั่น
ผมชอบอะ
เออมันจะช่วยให้เราทุกคนรู้สึกกังวลตอนที่คุณเริ่มพูดถึงเรื่องแบบนั้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยมะ
อือฮึ อะฮะ
เทคนิคเพิ่มเติมที่ให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงในช่วงหน้าครับ
อืม
เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการออกกำลังกายนั้นสำคัญแต่การที่เราเครียดเกินไปกับข้อต่ออาจก่อให้เกิดการตอบโต้ตามสัญชาตญาณและเกิดอันตรายนิตยสารรายสัปดาห์อย่าง ยู เอส เอ Weekend ในคอลัมน์ Health Smart ของเราจะโฟกัสไปที่เทคนิคในการป้องกันคุณให้ห่างไกลจากโรคข้ออักเสบการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยยืดกล้ามเนื้อรอบๆข้อต่อซึ่งป้องกันการเสียดสีกับข้อต่ออีกอันและการอ่อนล้าของกระดูกอ่อนแต่อย่าออกมากเกินไปครับและคอยชั่งน้ำหนักอยู่เสมอน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจะทำให้คุณเพิ่มน้ำหนักให้ข้อต่อคุณไปปรึกษาหมอของคุณเพื่อตัดสินใจหาทางที่ดีแก่คุณเองและคุณสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมและเทคนิคในการป้องกันโรคข้อต่อของคุณเองในคอลัมน์ Health Smart ของเราในนิตยสารรายสัปดาห์อย่าง ยู เอส เอ Weekend อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับรายชื่อหนังสือพิมพ์รวมถึงนิตยสาร ยู เอส เอ Weekend เช็คได้ที่เว็บไซต์ของเรา the doctors ที วี ดอท คอม ครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณได้ชมไปในวันนี้ติดตามได้ที่ the doctors ที วี ดอท คอม ดังนั้นวันนี้เราพุ่งไปที่เรื่องแบนๆครับ รู้ไหมว่าการแก้ไขส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ที่บ้านด้วยมีหลายแนวทางในการป้องกันแน่นอนว่าคุณไม่ต้องการไปหาคนที่ไม่ได้ใบอนุญาตและก็ให้ซีเมนต์ยาง
ค่ะใช่แน่นอนค่ะ ค่ะ
ที่ไหน
อืม
ฝังเข้าไปในร่างกาย
ก็ตาม
อะฮะ
ใช่
โอ้
ค่ะ
คุณจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันเถอะครับสำหรับหน้าอกแบนเรามีการออกกำลังกายที่คุณสามารถทำได้ที่บ้านใช่ไหมออดอน
อะไรเนี่ย
คือสำหรับผู้หญิงถ้าเขาต้องการเสริมหน้าอกการออกกำลังกายหน้าอกสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้คุณได้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
แน่นอนว่ากล้ามเนื้อของคุณไม่ใช่เต้านมแต่มันจะ
อะฮะ จะยกขึ้น
ทำให้คุณมีส่วนโค้งเว้าและมันจะยกขึ้นและจะกระชับขึ้นอย่างแน่นอน
อะฮะ
ดังนั้นการออกกำลังกายหน้าอกเป็นเรื่องที่ดี
คุณเคยวิดพื้นไหม
ฉันไม่อยากได้หน้าอกใหญ่ค่ะ โทษทีนะคะโทษที
ไม่แต่นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนะถ้าคุณไม่สามารถวิดพื้นแบบโบราณได้คุณก็จะไม่สามารถทำได้กับเข่าของคุณนะ
อะไรเนี่ย
อะฮะ
ครับ
เออ
ใช่ไหม
อือฮึ
อืม
งั้นแทนที่จะยกน้ำหนักทั้งหมดในร่างกายคุณคุณก็จะสามารถใช้เข่าของคุณและคุณสามารถทำตามวิธีการวิดพื้นแบบใหม่
โอ้นั่นไงสร้าง
ใช่แค่
คุณต้อง
กล้ามเนื้อ
ไปแตะที่
ปรับปรุง
หน้าอก
เข่า
หน้าอกของเรา
ไง วู้
แต่คุณสามารถแก้ได้ครับ
อะฮะ
อืม
และคุณสามารถใหญ่ขึ้นและควบคุมมันได้
อืม อู้ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ไม่ทั้งหมดก็เป็นแค่การวิดพื้นนั่นคือกุญแจครับขอบคุณที่ติดตามรายการและเจอกันครับ
ใช่ ค่ะ